มาพบกันอีกแล้วนะคะ งานฝีมือง่ายๆโดย Yaijaa พาเพลิน วันนี้ Yaijaa จะมาสอนถักตัวจาน รองแก้วน้ำนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบค่ะ ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ Yaijaa ใช้เป็นไหมพรมคอตตอนเกาหลีนะคะ ขนาดสี่พาย สีก็จะเป็นสี ขาวตัดกับสีอะไรก็ได้นะคะ เข็มใช้เบอร์ สองจุดห้า นะคะ ขนาดหัว สองจุดห้า มาเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นด้วยการคล้องไหมให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วขึ้นต้น แถวที่หนึ่งด้วย หลักแรกคือโซ่จำนวนสามโซ่ค่ะ อันนี้เราจะถือเป็นหนึ่งหลักนะคะ เป็น หนึ่ง เอฟ นะ แล้วก็ถักต่อไปอีก เก้า เอฟ ลงในห่วงวงกลมนะคะ รวมเมื่อถักเสร็จแล้วก็คือถัก นับแล้วก็ได้ สิบ เอฟ นะคะ สำหรับแถวที่หนึ่ง เมื่อจบแล้วนะคะ ก็ดึง ดึงไหมนะคะ ปิดรูนะคะ เสร็จแล้วเราจะจบแถวด้วยวิธีการ เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงพร้อมกับการเปลี่ยน สีไหมนะคะ จากสีขาวเป็นสีเหลืองนะคะ หรือจะสีที่อื่นก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วแต่เลย Yaijaa แนะนำให้ถักหลายๆสีนะคะ จะได้เป็นคอลเลกชันนะคะ วิธีการเปลี่ยนสีใหม่ค่ะ เราก็จะเกี่ยวสีที่เราจะเปลี่ยน มาแทนที่ในสีเดิมนะคะ แล้วก็ดึง ดึงสีส่วนของสีขาวให้ ขนาดเล็กลงค่ะ แล้วขึ้นต้นแถวที่สอง ด้วยโซ่หนึ่งแล้วทำลาย V นะคะ ไปจำนวน สิบ V V ก็คือการทำ X สองครั้งนะคะ ทำ X สองครั้งลงในหลักเดียวกัน เมื่อเสร็จแถวที่สองแล้วหลักที่ได้ทั้งหมดคือ ยี่สิบ หลักค่ะ มาดูการเลื่อนห่วงจบแถวพร้อมกับการเปลี่ยนสีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะแทงเข็มลงไปที่หลักแรกนะคะ หลักแรกเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวไหมสีใหม่ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนห่วงผ่าน เราก็จะได้สีที่เราจะเริ่มต้นในแถวต่อไปนะคะ เป็นสีที่สลับกันนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ แถวที่สามนะคะ ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วทำลาย X กับลาย V สลับกันนะคะ จำนวนที่ทำทั้งหมด สิบ ชุด เมื่อทำเสร็จในแถวที่สาม หลักที่ได้ทั้งหมดคือ สามสิบ หลักค่ะ เปลี่ยนสีใหม่นะคะ กลับไปใช้สีเหลืองค่ะในแถวที่สี่ สำหรับแถวที่สี่ค่ะ เมื่อเลื่อนห่วงได้สี เหลืองแล้ว ให้ขึ้นต้นโซ่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วแถวนี้เราจะไม่ขยายค่ะ เราจะถัก X ลงไปทุกหลักนะคะ จำนวน สามสิบ X ค่ะ มาขึ้นต้นแถวที่ห้านะคะ ด้วยไหมสีขาว ขึ้นต้นโซ่หนึ่งเสร็จแล้ว เราจะทำลาย สอง เอ็กซ์ สลับกับลาย V นะคะ ก็คือทำ X ไป สอง หลัก แล้วหลักที่สามถัก V นะคะ ถักแบบนี้ไปทั้งหมด สิบ ชุด เมื่อถักเสร็จแล้วในแถวที่ห้า จำนวนหลักที่ได้คือ สี่สิบ หลักค่ะ ขึ้นแถวต่อไปนะคะ แถวที่หกค่ะ แถวที่หก เมื่อโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ถักลาย X ไปรอบเลยนะคะ ทั้งแถวค่ะ ไม่ขยายขนาดนะคะ ถักหลักละ X นะคะ จบแถวที่หกค่ะ แถวที่หกเราก็จบนะคะ ทีนี้เราจะมาถึงการถักลายริม ลายริมนะคะ เราจะจบด้วยแถวที่หกนะคะ สีเหลืองแล้วเราจะขึ้นลายริมด้วยการถักโซ่จำนวนหกโซ่นะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ ก็ดึงเข็มออกมานะคะ แล้วมาในหลักถัดไปสลับสลับด้วยการใช้ไหมสีขาวนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถักโซ่ไปจำนวนหกโซ่ค่ะ เสร็จแล้วดึงเข็มนะคะ พักไว้ แล้วมาเกี่ยวกลับมาเกี่ยวที่สีเหลือง แล้วเราก็พับค่อมนะคะ ค่อมสีขาวมาแล้วแทงในหลักถัดไปนะคะ ทำลาย X นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำโซ่จำนวนหกโซ่ต่อเลยนะคะ แล้วก็พักค่ะ แล้วก็มา ทำตัวสีขาวค่ะ ตัวไหมสีขาวนะคะ พับสีเหลืองลงไป แล้วก็แทงลงไปในหลักถัดไปนะคะ ทำลาย X นะคะ เราก็จะทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ ก็ทำไปนะคะ เพื่อนๆทำไปจน ครบรอบมา ดูวิธีจบนะคะ มาถึงสอง สองหลักสุดท้ายนะคะ จะเหลือสองหลักสุดท้าย เมื่อสีเหลืองลงไปนะคะ เราก็จะถัก โซ่ จำนวนหกโซ่ แล้วพักแล้วมาต่อด้วย สีขาวค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ก็แทงลงในหลักสุดท้ายค่ะ หลักสุดท้ายจะเป็นสีขาวค่ะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่หกค้างไว้นะคะ เราจะได้สอง สองโซ่ สองเส้นแบบนี้นะคะ สองเส้นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดไหมได้เลยค่ะ สองเส้นแบบนี้แล้วเราก็ตัดปลายไหมได้เลย เผื่อไว้นิดนึงนะคะ เผื่อไว้สำหรับ เย็บค่ะ เสร็จแล้วเรามาทำในส่วนของเส้นสีเหลืองก่อน ใช้เข็มช่วยนะคะ ดึง ดึงไหมผ่านมาได้เลย แล้วใช้เข็มช่วย Yaijaaทำให้ดูช้าๆนะคะ เพื่อนๆทำตามได้เลยค่ะ เราก็เย็บลงไปตรงหลักสุดหลักแรกอะนะคะ ในหลักแรก ที่เราขึ้นสีเหลืองไว้ นะคะ เพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ ถ้าชอบนะคะ กด Subscribe รบกวนกด Subscribe นะคะ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วถ้าจะเป็นกำลังใจให้ช่อง Yaijaa นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ค่ะ สำหรับ ผลงานชิ้นนี้นะคะ Yaijaa แนะนำให้ ทำไว้ เป็นหลายๆสีนะคะ ไว้สำหรับรองแก้วอาจจะไว้ตอนที่ ต้อนรับแขกนะคะ มีแขกมาบ้าน ก็เป็นเซตไปนะคะ สีอาจจะหก หกสี หรือจะตำใช้สีตามวันก็ได้นะคะ สี ให้ครบเจ็ดสีเลยนะคะ เจ็ดวัน อันนี้ส่วนในเส้นสีขาวก็เหมือนกันค่ะ เราก็ จับไขว้แล้วก็แทงลงไป ให้ตรงกับที่เราทำเส้นหลักที่เป็นเส้นสีขาวตอนเริ่มต้น นะคะ แล้วก็เย็บ ขึ้นเย็บลงให้เขาแนบ ให้เขาสนิทไปนะคะ แนบสนิทไปแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ตัว จานรองแก้วนะคะ ฝีมือเราเองค่ะ ไว้อวดแขกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะคะ สำหรับผลงานชิ้นนี้ ถ้ามี อะไรที่จะ ติชมนะคะ หรือแสดงความคิดเห็นได้ ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือจะสอบถามนะคะ ถ้ามีข้อสงสัย ค่ะ เมื่อตัดเสร็จ ไหมด้านหลังเรียบร้อยก็เป็นอันว่างานชิ้นนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ